คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครเองที่ได้ติดตามในเรื่องราวของคู่จิ้นนะคะมีหลายต่อหลายคู่ในวงการบันเทิงไทยบ้านเราตอนนี้ที่แฟนๆเนี่ยต่างก็จับจิ้นกันเยอะมากและหนึ่งในนั้นเองก็มีนี่เลยค่ะคู่ของหนุ่มพีคกองทัพพีคแล้วก็สาวมิ้นท์รัญชน์รวีนี่แหละคุณผู้ชมโดยนะคะต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยคือกระแสมาแรงไม่แพ้คู่อื่นในวงการบันเทิงไทยบ้านเรากันไปเลยยิ่งนะคะสองคนนี้เนี่ยเขามีละครด้วยกันเรื่องแรกนะคะอย่างเรื่องนี้แหละชุดบ้านดวงใจเทวพรหมนะคะตอนดุจอัปสรทีนี้ค่ะถึงแม้ว่าละครเนี่ยคุณผู้ชมคะจะลาจอมันนานเอามากๆแต่เรื่องความจิ้นของคู่นี้ต้องบอกนะคะว่าแฟนๆเนี่ยลงเรือจิ้นกันฉ่ำเอามากๆนะคะเชียร์คู่นี้อยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นมากกว่าคู่จิ้นค่ะไปสู่คู่จริงนั่นเองแต่ใดๆต้องบอกนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยเอ๊ะหรือว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าหนุ่มพีคกับสาวมิ้นในทุกๆครั้งนะคะเวลาที่ทั้งสองออกมาเคลื่อนไหวและคุณผู้ชมโพสอะไรต่างๆในช่องทางโซเชียลทั้งสองคนนะคะมักจะเข้าไปกดไลค์ให้กันเนี่ยคือรวดเร็วเอามากๆเร็วยิ่งกว่าเน็ต 5G อีกอ่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะคะทางด้านหนุ่มพีคกองทัพพีคของเราค่ะนอกเหนือจากนี้เองทางด้านหนุ่มพีคนะบางช่วงเนี่ยก็ยังนะคะมีห่วงสาวมิ้นท์รัญชน์รวีของเราด้วยเหมือนกันไม่อยากจะให้สาวมิ้นท์เนี่ยเต้นท่าน้องเกลคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเชื่อว่าต้องเป็นไวรัลอย่างมากนะคะเพราะว่าหนุ่มพีคเองก็เคยพูดหลายต่อหลายครั้งคุณผู้ชมนี่แหละแต่ละช็อตแต่ละโมเมนต์นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยลุ้นกันหนักมากนะคะว่าต้องมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไปมากกว่านี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากนี้ก็ยังคงมีเพื่อนพ้องนะคะในวงการบันเทิงเนี่ยหลายต่อหลายคนแซวคู่นี้อยู่ไม่น้อยด้วยเหมือนกันนะคะกระทั่งนี่เลยค่ะหนุ่มสุดหล่อนะคะอย่างหนุ่มตี๋ธนพลคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็มีคลิปนะคะฝากถึงสาวมิ้นนะคะกับหนุ่มพีคกองทัพพีคด้วยเหมือนกันซึ่งบางช่วงบางตอนภายในคลิปเนี่ยมีหนึ่งประโยคนะคะที่หนุ่มตี๋ของเราค่ะบอกนะคะว่าขอให้เป็นคู่รักคู่จริงอีกยาวนาน ว่าแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะหนุ่มตี๋ของเราเนี่ยไปรู้อะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ยถึงได้พูดแบบนี้นะคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้จากหนุ่มตี๋ธนพลกันค่ะ
ขอให้ fan meeting ของน้องพีคแล้วก็มิ้นท์นะครับประสบความสำเร็จแฟนๆรักเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นคู่รักคู่จริงกันไปอีกยาวนานเลยนะครับผม Love you ขอให้ fan meeting ของน้องพีคแล้วก็มิ้นท์นะครับประสบความสำเร็จแฟนๆรักเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นคู่รักคู่จริงกันไปอีกยาวนานเลยนะครับผม Love you.
โอ้โหช็อตนี้เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮานะคะให้กับแฟนๆเนี่ยเป็นอย่างมากคุณผู้ชมคะทำเอาแฟนคลับนะคะที่ติดตามแห่เข้ามาแซวกันมากมายซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าใช่ที่สุดนะคะที่สุดเลยนะคะเขาคงรู้กันนะคะคู่รักคู่จริงไปอีกยาวนานนี่เป็นพี่ชายพีคมิ้นอีกคนนะคะรู้จริงน่ารักมากคุณผู้ชมที่สุดเลยค่ะบางก็บอกต่อนะคะว่าถูกต้องนะคะจริงสินะสาธุนะคะสาธุสาธุคุณผู้ชมพร้อมกับมีต่อด้วยนะคะว่าขอให้เป็นคู่จริงค่ะเชียร์เชียร์นะคะรู้กันหมดทั้งช่องแล้วมั้งคะแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์เหมือนกันคุณผู้ชมคะจากแฟนคลับนะคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงช็อตนี้ของหนุ่มตี๋ธนพลคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรานะคะไปที่อีกหนึ่งโมเมนต์ของสาวมิ้นท์รัญชน์รวีกันโดยเธอนี่แหละก็ออกมาโพสต์รูปภาพนะคะซึ่งเราก็ขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยคุณผู้ชมคะช็อตแรกเองเนี่ยก็เป็นภาพเดี่ยวของสาวมิ้นนะคะช็อตนี้สาวมิ้นของเรานะคะไม่ได้หันมองกล้องคุณผู้ชมแต่ว่าบอกเลยนะคะว่ามุมข้างเนี่ยสาวมิ้นก็คือสวยน่ารักสุดๆนี่เห็นแค่มุมข้างเอาไปช็อตที่2อันนี้คือหันหน้ามาแบบเต็มๆแล้วคุณผู้ชมคะยิ้มนิดยิ้มหน่อยนะคะบอกเลยว่านับวันสาวมิ้นเนี่ยยิ่งสวยออร่าสุดๆทีนี้จุดนี้เลยคุณผู้ชมคะภาพที่3นี่หลุดโฟกัสสุดๆคุณผู้ชมคะช็อตนี้มีการถ่ายเซลฟี่นะคะกับพระเอกคู่ขวัญค่ะอย่างหนุ่มพีคกองทัพพีคของเรานี่แหละใดๆเนี่ยบอกเลยว่าดิฉันต้องขอสารภาพนะคะว่าคือหลุดโฟกัสเนี่ยภาพสุดท้ายเอามากๆจริงๆเชื่อว่านะคะคุณผู้ชมแฟนๆที่ติดตามคู่นี้ต้องหลุดโฟกัสภาพเดียวกันกับดิฉันแน่ใครเป็นแบบนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะและช็อตนี้เองนี่แหละก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าแฟนมากกันอย่างมากมายเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะคะแฟนคลับก็คอมเมนต์บอกนะคะว่าแง่นะคะแฟนมากรูปสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมพี่เป็นแฟนกันหรอคะก็มีชาวเน็ตคนอื่นๆเข้ามาตอบกลับนะคะบอกว่าใช่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าแฟนคลับนะคะก็คือแพรวๆเป็นอย่างมากก็ยังมีคอมเมนต์ต่อจากแฟนๆอีกเหมือนกันบางก็บอกนะคะว่ารูปสุดท้ายพี่มิ้นเปิดตัวแล้วหรอคะเฉลยออกมาเลยค่ะว่าเป็นแฟนกันนะคะรูปสุดท้ายน่ารักจุงนะคะน้องมิ้นสวยมากเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมครับโอ้โหซะส่วนมากคุณผู้ชมค่ะสำหรับช็อตนี้เนี่ยคือแฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์ถามประโยคเดียวกันเลยนะคะว่าเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนหรอกคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่นะคะแต่ใดๆเนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็มีหลายต่อหลายคนแหละนะคะลุ้นสถานะคู่จริงของคู่นี้เนี่ยอยู่ไม่น้อยด้วยเหมือนกันหลังจากนี้ก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงว่าหนุ่มพีคกับสาวมิ้นของเรานะคะทั้งสองคนจะพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะจากคู่จิ้นเนี่ยไปสู่คู่จริงหรือไม่คุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ